ความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้ยเสียงปืน
ลองเขารออะไรอ่ะ
นะครับลงเขา โอเคตาย
แล้วกัน เฮ้ย คนเยอะว่ะรอบนี้มันได้หนึ่งตี้หนึ่งตี้ อ้าว
เสียงอะไรวะ
เจออีกเหรอ หมดแล้วมั้งเดี๋ยวเรื่องมันลงน้ำไปไม่รู้มันตายหรือเปล่าลงน้ำตายไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
ชาร์จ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  หลังหลังหลัง สวย อ่ะลองเป็นร้อยดูเผื่อมีคนเยอะ
คนไม่เยอะหรอกปิงอย่างเยอะเลย
<laughs> ไอ้เฮียปิงดูดเลือด <laughs> ตามหาคนอีกแล้วรอบนี้มันน่าจะรวมไว้ที่ที่ห้องเดียวเซิร์ฟเดียวเดี๋ยวดูแล้วเนี่ยมาตาแรกแม่งก็ชนะง่ายเกินไป ยังไม่ทำอะไรตาแรกเนี่ยคนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้วนี่ map ร้อยนะเว้ย ลงไหนดีอ่ะ สคูลที่เดิมปะ
กูก็ได้นะ
สคูลซิตี้ ไป ถึงไหมวะ ถึงอยู่หรอกมั้ง
ก็ลงใกล้ๆ
ลงใกล้ๆไหมลงหมู่บ้านใกล้ๆไหมข้างๆภูเขาเนี่ย ลงแถวนี้แล้วกัน นี่แหละ น่าจะมีปืนให้อยู่แหละ ไอ้นี่มันเสาเสี่ยวนี่หว่า เหมือนจะมีคนมาด้วยปะ มันบินหนีแล้วอะ มันไปแล้วมันไปแล้วลงถึงก่อนมันเมื่อกี้ นายยิงอยู่ไหนอะ
บ้านกูบ้าน
หาไม่เจอเลยวะ มันไปแล้วอะ นั่นน่ะบ้านหลังอ่าทิศเอ็นน่ะ มันไม่ไปฝั่งนู้นแหละรถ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 วางรถมีรถมาอ๋อมันอ้อมไปละน่าจะมาหาเพื่อนมัน กดชิปวิ่งเหมือนเหมือนมันไม่วิ่งเลยวะเกมนี้มันวิ่งได้ปะเนี่ยเฮ้ย
มันวิ่งให้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
หลังคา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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งนัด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 นัด
ล้มล้ม แตกแตก
แตกแล้วโอเค อืมเดี๋ยวขอปั๊มโล่แป๊บ ชิปโอเค ปืนอะไรก็ไม่รู้ เลิฟด้านหน้าทิศเอ็นอีกแล้วอ่ะมาแล้วเห็นไหม ขึ้นไปบนเขาบนบ้านสี่ชั้นสามชั้น หลังบ้านสามชั้นใช่เลย
โอ้ย
โดนเหรอ
ยุงกัดกูไอ้เหี้ย
เอาที่หายุงกัดนึกนึกว่าโดนคนยิง
เจ็บกว่าโดนคนยิงอีก
ไปดีกว่า
กล่องอยู่ชั้นบนเหรอวะ
เสียงรถเสียงรถเสียงรถรถมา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  แอบก่อนแป๊บนึงมันมากันเยอะแน่นอนนายชั้นบนกันหรือ
มีเสียงปื ใครยิงวะ
มันนี่แหละน่าจะมันนี่แหละดูแล้วเนี่ยกูไม่ได้ยิงนะเนี่ยมันเป็นปืนเก็บเสียงน่าจะไม่ได้ยินเปล่า
ปืนเลเซอร์เสียงเหมือนปืนเลเซอร์เลย
เออเฮ้ย เนี่ย
เนี่ยอีกแล้ว
หลังคาปะวะ
ใครยิงวะ
ใครมันยิง
ใครยิงอะไร
บนหลังคาเหรอหลังคาตายแล้วไม่ใช่หรือ
มันมันอาจจะไม่ได้มีตัวเดียวก็ได้
สองตัวเหรอ
เนี่ยเสียงปืนอยู่ใกล้ๆเลยเหมือนเนี่ยมึงยิงเหรอ
ไม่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 
เออมันเสียงมาจากมึง
ไม่นะไม่ได้ยิง <laughs> ไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
ขึ้นเขาดีกว่า
ปะ ไปเล่นบนเขากัน ชึบชึบ สิบหกคนยังไม่มีใครแบบ ยังตายน้อยอยู่เลยเฮ้ยฝั่งนู้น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 เห็นป่ะหกสิบหกสิบหกสิบ ที่หกสิบที่หกสิบ
ก็รีบยิงเกินโคตรไกลเลย
คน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  โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยเอ้ยทำไมกูเลิกเล็งไม่ได้
เอา
เอ้ยทำไมกูเลิกเล็งไม่ได้
เฮ้ย my god
แม่งปิงจัดไอ้เหี้ยออกสโคปไม่ได้
<laughs> บั๊กเหรอ
ปิงไอ้เหี้ยมันออกสโคปไม่ได้
ไม่โดนใครเลยอะ
เนี่ยเสียงปืน
ไกลเกิน
มึงรีบยิงไงไอ้เหี้ย
อ่าฮ่า เฮ้ยต้องปั๊มยา
แล้วปืนมันดีกว่านะเมื่อกี้มันมีบาเลต
เออปืนเทพ
ก็รีบเกินก่อนน่าจะเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยมา
เฮ้ยมันวาร์ปแล้วนะ
มันไม่ได้วาร์ปมันก็
นั่นเนี่ย
ปืน โอ้ เอ เคไฟ
หืม
เอาให้ตายเอาให้ตาย
มาดิครับ อ้าว อ้าว
เอา เอ เค ไฟหายไปไหน
อ้าว
เอาทำไมของไม่ดรอปทำไมของไม่หล่น
เฮ้ย เอา
ปิงเห็นป่ะมันปิง
ไอ้ห่าอะไรนี่
ปั๊มยาปั๊มเกาะกันไป มันไม่ต้องยืนนิ่งๆก็ได้มันเดินไปปั๊มไปได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ว่าน่าจะมาจากฝั่งไหนวะ ยิงตูดกูเมื่อกี้
หลังคา หลังคายังอยู่เห็นป่ะหลังคาโรงเรียนเห็นป่ะ
โรงเรียนแล้วเหรอ
มึงเห็นมั้ยน่ะ เห็นยังเห็นยัง
โอ้ เหี้ยสองตัวเลยนี่หว่า โอเคแอบแล้ว เออก็ต้องเข้าไปหาฝั่งมันด้วยเนี่ย
มองลงไปดูดิของมัน drop ยัง
ใช่
มองลงไปเฉยไม่ต้องลงไปเช็คขนาดนั้นก็ได้
เชียเฮ้ยยังไม่ drop ด้วย ยังไม่ drop เลยนี่หว่า เออ แป๊บหนึ่งนะ ไปละ เอา assist จากไหนอ่ะอยู่ดีก็ได้ assist เฉยอ่ะวงบีบตายแน่เลย
ตัวบนหลังคา มีคนยิงแทรกมาอีกเปล่าเราไม่ตาย
น่าจะ ฮะ กูเปลี่ยนปืนมาละ เฮ้ยวับวับวับอะไรวะเชี่ยอยู่ดีกูก็วับ
ไง
เจอที่โล่งด้วยฝั่งนี้ หลังโรงเรียนเนี่ยเฮ้ย ใครวิ่งไวๆวะน่ะ <laughs> เฮ้ยมันวิ่งไวๆ
ปืนกลเลยระยะแค่นี้ เออ อาร์ พี จี ยัดแล้วก็ปืนกลซ้ำอีกที
เฮ้ย
มันตั้งป้อม
จัดเลยตั้งป้อม
อาร์ พี จี ปืนใหญ่เลย
อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ
คนบราซิล
เฮีย โคตรเถื่อนเลย
บอกแล้วไอ้เหี้ยที่นี่บราซิล
ไป deathmatch ไป มาแล้วนี่ว่าเปิดกันแล้ว หืม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นะเข้ามาหรือยัง
กูก็เล่นอยู่นี่ไง
อ๋อเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บตายหนึ่ง
โอ้ต้องการกระสุน
หืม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  โอ้ย
เฮ้ยมึงอยู่คนละทีมกับกูโอ๊ต
เอ้าเหรอ ไอ้สลัด เออ เอามาสู่คนทีมได้ไงวะไอ้ห่า
ไม่หรอก
ใครวะน่ะ คนละทีมกันหรือ อ่า เฮ้อ อยู่ในกันหมดนะ อากูตกใจใครวะเนี่ย อ๋ออ๋อ อ๋อ
หากระสุนมาเติมจากไหนวะ
หืม
โอ๊ต โอ๊ต
ใครใครวะ
โอ๊ต
ใครวะ
กูเอง ไม่ใช่ไม่ใช่กูยิงไกลๆ
อ้าว ไกลๆเหรอ
นี่ไงโอ๊ตโอ๊ตเล่นเปล่า โดนหัวโดน
อ้า <laughs> ไอ้สกา ไอ้ปืนสกาแม่ปืนกลกูเบามากเลยตอนเนี้ยปืนกลเวลสาม
อะไรปลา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 อะไร
อ้า <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ยใครวะ ทำแอบหลังรถวะ อ้าวตาย เลิฟมึงอย่า อย่าลิอาจ
เออกูหายาหาเกาะเติม ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ ไอ้มัน drop ตามพื้นไม่ใช่หรือ
นั่นแหละวิ่งหาอยู่เนี่ย
หืม หืม
เลือดเหลือยี่ห้า
อ้าว
กระสุนก็จะหมดแล้ว
ตุย ใครอยู่บนบ้านวะน่ะมึงเหรอเลิฟ มึงเหรอ
เวงเวง
มึงเหรอ
เวง
หืมหืม
เวง
หืม หืม หืมอ้าวโอ้โห ด้านหลังมาจากไหนเนี่ย
อ้าเอื้อโดนเข้าหลัง
อ้าว ชนะเฉย
ไม่ละ
มีหมดเวลาด้วยเว้ย ไม่ไม่เป็นปืนกูกากจังก็ไม่รู้ <laughs> ยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ เอาเวลหกแล้ว
สกากระสุนอย่างน้อยเลยเหี้ย
เหรอเอ้ยมันมี drop ตามพื้นมันไม่ drop แล้วเหรอวะกูเห็นมัน drop อยู่นี่ไอ้พวกยงพวกยาซื้อปืนใหม่เลย
มีมี เก็บ
<laughs> ปืนกูแม่งยิงใครไม่ตายเลยเฮ้ยเติมเติมดีกว่าป่ะเติมมาเปิดกล่องป่ะ
เพื่ออะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยน
เกมอย่างนี้ยังจะเติมอีกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดู sniper ดิโอ้ นี่แหละ sniper ก็บอกนี่น่าจะดีนะ ซื้อเลย ร้อยเจ็ดสิบบาท อัปเกรด เรียบร้อย ครบ
กูใช้อิมพูซี่อิมอิมเพรส ทุย
<laughs>
sniper rifle
อ๋ออันเดียวกันนะเนี่ยเออเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เวลหกใช่ไหมล่ะ
ใช่นะ ฮะ
เวลหกใช่ไหมปืน sniper
เวลห้าเวลห้า
เวลห้า
ล็อกกับเวลห้า
หมวดไหนเนี่ย assault rifle เหรอ
sniper ไง
Impulse Sniper Rifle ใช่ไหม
อ่า
มันกูมันขึ้นเวลหกวะ
ฟุตซี่เลยฟุตซี่เลยเหรอวะ
<laughs> Impulse Sniper Rifle ไปหาภาษาอังกฤษแต่ละคน <laughs> ติดศูนย์ทั้งนั้น อ่ะ เอานี้แล้วกัน เอากระบอกนี้ไปส่วนปืนกล
การทาง กัน
เอานี่แหละ เสร็จแล้ว ready แล้ว ไป โอ้ย
ว่าอยู่ที่เดียวกันปะ
ตายไปซะ ฝั่งเดียวกันเว้ย เอา sniper กูมัน reload นานจังวะ ลุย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  หลบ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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อ้าวใครตายวะ อุ้ยแม่งระวัง อาร์ พี จี เออเอาหาเอ้ยหลังเข้า ล่อยันบ้าน ไม่แล้วน่ะ ตายตายตาย ทางเดินของระวังระวัง มันวาร์ปว่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เมื่อเห็นมันวาร์ปว่ะ ลุมลุมลุม ทางเดิมทางเดิมทางเดิมทางซ้าย เออ กูแม่งเกาะมันหนาจังวะ ตายหนึ่ง เฉย โอ้โหแม่ง อาร์ พี จี ระวังนะเว้ย เจ็บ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  มันเติมเลือดอยู่ตาย ป้องกันที่ป้องกันฐานไว้ แม่งเลยไปละ ไหนวะ ตาย อ่ามึงโดนกระโดดตุงๆกูแน่ ระวัง ลำบอสุก้า โอ้ยกระสุนหมดพี่เอ้ย กระสุนก็หมด อ้าวชนะแล้ว ฆ่าไปเจ็ดตัวเองอะไรวะ
ก็เท่ากัน
แต่แต้มนายเยอะกว่านะไม่ทำ damage ได้เยอะ หายละ ตายตายตายสวยงาม Assault Rifle ไหนวะ นู่นนู่นนู่น เจ็บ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 สวย ได้แต่ assist แล้ววะ assist ก็เอา สวย sniper ด้านหลัง สวย ซ้ายซ้ายซ้ายเดิบสองตัว มาช่วยแล้ว ไม่นะ ล้างแผลให้แล้ว <laughs> นายตายได้อย่างไร อยู่ไหนวะมันมันเสียงอยู่บนบ้าน sniper สิ ตาย
ไอ้เหี้ยกระโคตร
เอาหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่โดนวะ หายละ โอ้ ไอ้หลังกูเข้าโอ้ย มาจากไหนเยอะแยะ ไหนวะ หลังบ้านหลังบ้าน มาแล้วจ้ะ ตาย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  ก็สู้หมดคือตายอย่างเดียวเลยอ่ะ อู้ระวังระวัง ใครวะ
ขาด
อืมอ้า <laughs>
กระสุนมันให้มาน้อยมากเลยอะ
จะได้ไม่เก็บตามศพไอ้ศัตรูไม่ได้เนอะน่าจะเก็บตามศพศัตรูได้นี่หว่า
สำรองมาสองแม็กเอง
ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้ sniper ยิงเพลินดีแท้ เอาตายแล้วน่ะ ตายตายอีก เออหลัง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  ใครวะใครยิงกูวะ ไม่ใช่หลังไม่ใช่หลังนี่หว่าหากระสุน sniper กูหมดแล้ว โอ้โห ธนูแม่งแรงชิบหาย ธนูก็เป็น sniper นี่หนา ใครวะ ออกหน้าต่างไป สวย สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper เหมือนกันหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน หืม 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 หืมหืม มันยิงกูเหรอ มันชอบยิงกูแฮะ ไหนวะ ห้าสี่สาม ไหน เย็ด เอาเรื่องวิฆ่าไปสิบสองตัวในรอบนี้ perfect